ยืนยัน Maltby Men FC ผนึกกำลัง Bring Me The Horizon สร้างปรากฏการณ์ชุดแข่งสุดร็อก สวัสดีครับแฟนบอลและคอเพลงร็อกทุกท่าน ผมวงในลูกหนัง ขอยกประเด็นที่น่าสนใจจากวงการฟุตบอลรากหญ้าของอังกฤษมานำเสนอครับ เมื่อสโมสรเล็กๆ อย่าง Maltby Men FC กำลังสร้างปรากฏการณ์ระดับโลก ด้วยการเปิดตัวชุดแข่งใหม่สำหรับฤดูกาล 2025 ถึง 26 โดยมีวงดนตรีเมทัลชื่อดังอย่าง Bring Me The Horizon หรือ BMTH มาเป็นสปอนเซอร์หลัก นี่ไม่ใช่แค่การร่วมงานกันธรรมดาครับ แต่เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจ และสะท้อนถึงการเติบโตของสโมสรเล็กๆ ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน Maltby Men FC จากชุมชนคนงานเหมือง สู่ทีมร็อกขวัญใจแฟนเพลง Maltby Men FC ก่อตั้งขึ้นในปี 1916 โดยมีรากฐานมาจากชุมชนคนงานเหมืองถ่านหินท้องถิ่น ปัจจุบันเป็นสโมสรที่ลงเล่นใน Northern Counties East League Division 1 หรือลีกระดับ 10 ของระบบฟุตบอลอังกฤษ มีสนามเหย้าชื่อ Martlet Lane ที่มีความจุเพียง 2,000 ที่นั่ง ถึงแม้จะเป็นสโมสรเล็กๆ แต่พวกเขากลับมีประวัติศาสตร์ที่แข็งแกร่ง และมีความผูกพันกับชุมชนอย่างลึกซึ้ง และการร่วมงานครั้งนี้ก็ทำให้ชื่อของพวกเขาเป็นที่รู้จักในวงกว้างขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ดีลสุดปัง เมื่อมือกลอง BMTH คือเพื่อนซี้ประธานสโมสร การจับมือเป็นผู้สนับสนุนหลักในครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญครับ แต่มาจากมิตรภาพที่แน่นแฟ้น ระหว่างแมตต์นิโคลส์มือกลองของวง Bring Me The Horizon กับคีรอนไวท์ประธานสโมสร ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่สมัยวัยเด็ก การที่วงดนตรีเมทัลระดับโลกมาให้การสนับสนุนสโมสรนอกลีกแสดงให้เห็นถึงความหลงใหลในกีฬาฟุตบอล และอยากจะช่วยให้สโมสรบ้านเกิดเติบโต นอกจากนี้วง BMTH ยังได้ร่วมออกแบบชุดแข่งใหม่ที่ผลิตโดยแบรนด์ลอตโต้อีกด้วย ดีลนี้ได้รับกระแสตอบรับอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะจากแฟนๆ ทั้งฝั่งฟุตบอล และแฟนเพลงของวง BMTH ที่พร้อมใจกันสนับสนุนทำให้เสื้อยืดสีขาวดำขายหมดเกลี้ยงไปแล้วในเวลาอันรวดเร็วสำหรับผมวงในลูกหนัง แล้วนี่คืออีกหนึ่งบทพิสูจน์ที่ว่าฟุตบอลไม่ได้เป็นแค่เรื่องของกีฬาในสนาม แต่ยังสามารถเชื่อมโยงผู้คนจากหลากหลายวงการเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว และแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของสโมสรรากหญ้าที่พร้อมจะก้าวไปข้างหน้า ด้วยแนวคิดที่สร้างสรรค์และไม่เหมือนครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าการร่วมงานกันครั้งนี้จะช่วยให้ Maltby Men FC โด่งดังขึ้นไปอีกระดับได้หรือไม่ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะ และสำหรับใครที่อยากติดตามข่าวสารวงการฟุตบอลแบบเจาะลึก หรืออยากผ่อนคลายด้วยเกมมันๆ ก็อย่าลืมแวะไปที่ Sexy PGTH นะครับ มีอะไรให้เลือกเพียบเลย รับรองว่าถูกใจคอบอลอย่างพวกเราแน่นอน